สวัสดีครับ อยู่กับออโบพามานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้บรรยากาศครึมๆนะครับ ก็เลยว่าออกมาส่องเบิ่งหมายยิงชะโดนะครับ น้ำน้ำก็ยังบ่หลายนะครับ เห็นฝนตกมารอบก่อนนั้น สามสี่มื้อ ออกมาแล้วก็เจอตัวเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ครับ เป็นปลาชะโดนะครับ ไส้นี่บ่ต่ำสองโล สองโลครึ่งขึ้นนะครับ สองโลครึ่งขึ้น หมายกอไผ่คือเก่า น้ำบ่ทันได้มีนะครับ แต่ว่ามันฝนตกมันก็เลยมีปลาเข้ามา เมื่อกี้นี่เห็นตัวแล้วนะครับ ปลาเข้ามาอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าทางพุ่น ก็เลยได้แต่จิบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ตัวใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ ปลาจิ้มน้ำแล้วก็หันดากออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอโอกาสอีกเทื่อนึง ปืนใหม่ครับ อันนี้ก็ปืนใหม่ ปืนใหม่ที่เห็ดลงคลิปไปรอบก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปืนใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้เคยยิงปลาจักโตเลย เฮ็ดแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็มา อู้หูเกินหายใจอีกแล้วครับ พูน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 โอ้อยากซูมให้พี่น้องเบิ่งได้เด้อ ลองลองซูมก่อน พูนครับ ยังเข้ามาอีกอยู่ โอ้ ถ้ายิงทะลุช่องนี่ไปได้นี่ได้การเลยนะครับ ทั้งปีกนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวปลาเลื่อนมา เห็นบ่ พูนพูนพูน ตัวปลาอยู่พูนนะครับ โอ้ ยิงเลยเป็นหยังวะ มันเป็นตายิงนะเด้ เห็นบ่ นั่นครับ ตัวปลาครับ ตัวปลาอีหลีนะครับ บ่ได้ตัวนะครับ นั่น ขึ้นจิ้มน้ำอีกแล้ว แล้วก็ถอยครับ ถอย โอ้ ชะโดใหญ่นะครับ โอ้ ที่แรกว่าสองครึ่ง ตอนนี้มั่นใจว่าจะน่าจะสามนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะดีๆค่อยยิงนะครับ นี่ จิบน้ำอีกรอบนึง แล้วก็เฮ็ดจังใด เลื่อนกระโตออกไปนะครับ มาเฮ็ดจังใดจังยิงได้ <laughs> มันบ่เข้าทางปืนนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวหาปองยิงนะครับ เดี๋ยวหาปองยิงกันครับ เดี๋ยวมันมาอีกรอบนึง ถ้ามีโอกาสจะยิงนะครับ โอโบประมาณอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานปืนใหม่ว่าสิเป็นจังไดนะครับผม ยิงปองนี่ยิงบ่ได้แน่นอนครับ เพราะว่า งาไผ่งาไผ่มันหลายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาจังหวะยิงก่อน ตอนนี้มาอยู่อีกปล่องหนึ่งนะครับ เจาะปล่องลงมาเมื่อกี้นี้ครับ ให้ปล่องมันต่ำลงมานะครับ มาอยู่ทางนั่นครับขวดน้ำแดงอยู่ข้างขวาแล้วนะครับ กะว่าถ้ามันเข้ามาก็คือเน้นๆเลยล่ะทีนี้ เอาลงลงมาอยู่ใกล้ๆป่าเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนนะครับ ว่าผมเจาะผิดปล่องหรือเปล่า สงสัยเลี่ยงลงมาแต่เทิงบ่เซิงครับ คิดว่าแม่นปล่องนี้อยู่ เอาไปเอามาเริ่มบ่มั่นใจแล้วว่าแม่นปล่องนี้หรือบ่ ครับผมโอโบประมาณครับ กับไม้นี่นะครับบ่ได้โตนะครับบ่ได้โต หลังจากที่บ่นลงไปมาบ่นป่องลงไปเซิงๆนี่ละปลาเซิงนี่ละ บ่นลงไปแล้วสงสัยมันรู้โตก่อนมันออกไปแล้วนะครับบ่เข้ามาเลย นั่งจึงเบิ่งอีกสิบกว่านาทียังบ่เห็นโง่มาอยู่ว้ายบ่ได้บ่ได้ครับ ว่าสิเปิดตาเปิดไม้นะครับ ได้เห็นโตมันซื่อๆนะครับ แต่ว่าปลาบ่ได้ <laughs> บ่ได้ยิงจักบาทครับ บ่มีโอกาสยิงเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวออกจากไม้นี่เดี๋ยว สิเมื่อกลับไปแว่เบิ่งอีกไม้หนึ่งซะก่อนก่อนจะเข้าเมื่อนะครับ มาเอานาเซียนเขียดครับเซียนเขียดกำลังลงครับ
เออเออไปลอง เอาเออจักหน่อยเด้อ
มาช้าพอครับเซียนเขียดเอาไปตัวหนึ่งแล้วนะครับเซียนเขียดยิงแล้วตัวหนึ่ง เอาขึ้นแล้วตัวหนึ่งนะครับพอดีมาเห็นตัวใหม่ครับ ก็เลยยิงตัวใหม่ คิดว่ายังอยู่นะครับ แต่มันคือบ่จากเตียงเลยได้เขียนว่าแม่นมันก็ระลุดวะ เสียนเขียดดำครับเสียนดำครับ เออยังตีงอยู่ ซูนเสือกอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็จับเพื่อน
ได้ชายแล้ว ไปอยู่นี่นี่ดึงไปเลยดินี่
เกาะเลย
เสียนเขียดเป็นคนลงครับ เสียนเขียดพร้อมลงเอาตัวหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนเอาของผู้เจ้าเพื่อน ตัวนี้เพื่อนบ่ยิงครับเพื่อนจงไว้ให้ครับ
งานงาน
งานแล้ว สองโลฮะคิดว่าสามโลพูดดิ ก่อนสิยิงคิดว่าสามโลนะครับ
ว้า
โอ
ว้
สี่กิโลครับสี่กิโล สี่โลบ่ทันได้ชั่งครับ
คือแน่นอนเถอะว่าเจ้านี่ บ่แม่นอยากสัมกันเนาะ
จักจักตัวสำใด
อยากสัมกันนี่
บ่ลื่นกันดอก
ยะ
ยานอยู่
มันค่าเพียง
ตาพอดี
โอ้
เข่าตาเหรอ
โอตากรรมการ
คือบ่ได้เล็งตาดิ มันอยู่แล้วปลา
อยู่เบิ่งเบิ่ง โอ้เหี้ยเด้อ ใครอยู่มันเอาไงนี่ ก็ไปหาเห็ดอยู่ค่ะแปลงชวนไปหาเห็ดอยู่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเซียนเขียดเอาขึ้นมานะครับ เปิดตาปืนครับ ปืนเห็ดใหม่ด้วยนี่ <laughs> เปิดตาปืนครับ ปืนนี่ห้างนะครับยิงไปพุ่นนะครับ เซียนเขียดกำลังลงเอาเดี๋ยวไปเบิ่งปลาเซียนเขียดก่อนครับ เอา เอาเมื่อขายเขาหรือแนวใด ฮันเอาไปสร้างขายน้ำกันหลดแล้วสิเห็ดสมอยู่ เอาเมื่อสร้างเงินพุ่นเลย เอาไปหายายเห็ดสมเชีย นี่ครับ
โอ้เราซื้อแล้ววะ
เออ
เราเดินเลยดินี่
จักเหลียวสุเจ้าขายเขาได้
ลอยปกติ
เออก็สั่งร้อยก็ร้อยแหละ <laughs> สั่งไปแล้วแหละ
มีจริงอยู่หรอวะ
เออ ซิงอยู่เฮือน
ได้คอยเอาเมื่อพอพอตัวนี้
มีคนอยู่เฮือนนะยายส่งมาแต่หน้าแล้วล่ะ ตัวนี้ก็ น่าจะสามโลคือกันนะครับ สองโลกว่าอยู่แล้วนะครับ สามโลเป็นอย่างต่ำคิดว่าประมาณสามโล
ว่ามันให้อาบน้ำอะไร
ส่วนของเจ้าของที่ยิ่งเมื่อกี้นี่หั่น ปลดได้ยังเขียด ปลดก้นลูกรถแล้วจะปลดเสื้อก้นลูกอยู่แล้ว คันแม่นปลดเสื้อก้นลูกรถดิเอาลูกมันค้าไปรถหะนะ เฮ้ยจะปลดป่าเลยเหรอ โอ้แน่นอนขนาดเชียนเขียด คอยลืมบอกเจ้ามันปลดก้นลูกมันสิง่ายกว่าฮะนะ เออกระยามันดอกเสือกนี่ เอาย้ำใดก็ได้ เบิ่งป่าซะก่อน มาหมานหน้าเสียนเขียดนะครับหมานครับ ออโบผ้าหมานอีสานบ้านเฮา โอ้โหลืมลืมลืม ไปหลัดเซียนเขียดก่อนนะ เซียนเขียดเป็นคนลงดำครับ
จีบเลย
อ๋อใส่แย่งมาเรียบร้อยเซียนเขียด
เนี่ยนี่
ข้าวแห้งเมื่อกี้ก็น้ำนี่เลยหน้าผากพอดี
อันถ่ายอยู่นะเด้อ กูกินข้าวสิก่อนดิ เออเออ เออ
พอดึงเงินบ่ทันของเขายิงปุ๊บมันแล่นเลย
ฮะ
มันสอดเนี่ยของข่อย
อันนี้โบซอดแล้ววะ
อันนี้บ่สอด
มันเข่าหนามันเหรอ
อืม ถึกหนาพอดีคือ
จนโยออกว่านะโบยิ่งผัดเพื่อนป่อนหนามาหาใจพอดี
โมเมนโตใหญ่กว่าเออใหญ่กว่าอยากใหญ่กว่าเนาะ
มันบ่อยากอันนั้นหัวล่างบ่อยากตรง เพราะว่า
ครับ สำคัญบ่ครับ
ตัวนี้ได้ใหญ่กว่า
เอาออกมาโชว์
นี่เราว่ามีซิงอยู่ยาวเจ้าก็สร้างเลย มาโชว์แม่ซิงนะ
จริงเลยเถอะ เอาล้างแล้วเอาไปคายให้แม่แล้วเอา
อันไหน
เออ
ของเขาพอ
ให้ว่าเรา
ไปโยชิงอยู่เฮือนหู
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกี้คือซื้อใส่กระเป๋าอย่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา โอ้ยสั่งบ่ได้ละซิงกันนะ สั่งได้โลนึงก็บ่แห้งแล้ว เดี๋ยวไปเอากระสอบมาผึ่งเบิ่งนะครับ อันนี้ปลาผมเองนะครับ ว่าสิมาจอบปลาหน้าเซียนเขียดแต่ว่าเซียนเขียดยิงไปก่อนตัวหนึ่งแล้ว เซียนเขียดจนลงเอาแล้ว หมายข้างในนะครับ เจ้าของมาทีหลังแล้วมาส่องเบิ่งแล้วเห็นปลาพอดีนะครับ เอาเพื่อนออกมากันเลยไหมเขียด
โอ้ได้ถ่ายกูโตแบบนี้แหละ
อุ้ยขา
แต่เห็นโต๊ะอื่นได้ใส่เรือได้ปะคือกัน
นี่เซียนเขียดครับเจ้าของหน้าครับตัวนี้เพื่อนบอกเอาครับเพื่อนเอาอีกตัวหนึ่ง ปานกันฟุลโต นี่ครับ
ใหญ่กว่าอาลี
อย่าไปวน
สามโลกว่าคุณน้องพอหรอวะ
นะปากมันอย่าไปวน
อันนี้มันถือกระตัวปลายขี้ซบเลย
โอ้มันถือก
ปลาแม่สงสารอันนี้
อันนี้ครับ
ทุกโลนะ
นี่ครับมันถือกหน้าผากนะครับ
มันถึงบนตายโลด
มันถือกหน้าผากครับมันจังอยู่ <laughs> บ่ชั่นแล้วบ่อยู่นะครับเมื่อกี้นี่ก็ได้
ตัวนี้หันยาว
ปลาแม่อันนี้
ตัวนี้หันยาวคิดเละอยู่ดิ
อืมปลาผู้นะ
ฮะ
โอ้โหตัวแม่
เสียนเขียดเสียนเขียดเอาก่อน
ไอ้โบ้เอานี่
เอา
เออ
เอาเมื่อเห็ดสมน้ำกัน
โอ้ได้จืดกันแล้ว
พ่อตัวนี้ได้ไง
มันใหญ่กว่าเนี่ย
นะเนาะ
ตัวแม่อันนี้
มัน
ให้เราสั่งเลยแต่ว่าของเจ้าสั่งไว้ซื้อหรอวะ
อันนี้
พ่อ
นี่
นี่เนาะสั่นกันพิษกันขนาด
ก็เป็นโลพุ่นเด้อ
โอ้เสียนเขียดเอาตัวน้อยครับเพิ่นมาก่อนเพิ่นจงตัวใหญ่ไว้ให้
เออ
โอเคครับ
โอ้ยเว้ยดูดอกเลย
พามาเบิ่งปืนเซียนเขียดก่อนนะครับ อันนี้ปืนเซียนเขียดนะครับ
แม่นปีปืนเทียนครบ
ปืนเซียนกบเหรอ
เอาใส่อันกระสอบนี่เลยคะ
ปืนเซียนกบครับ
เก็บมาเอามาใส่ข้างนะ
<laughs> นี่ปืนเซียนกบนะครับรางทองเหลืองครับ เซียนเขียดเป็นคนยิงครับ ปืนน้องอายเป็นผู้ยิงอย่าไปจับหัวมันเด้อ <laughs> นี่นะ ส่วนเหงือกมันเอาอย่ามันอ้าปากปีนมาใส่
เออ เล็กน้อยที่นี่สิ
เรียบร้อยครับ
เอา ไป เออเมื่อส่งให้แล้วนี่
ยิง ยิงปลาตัวเดียวได้เมื่อสองตัวครับ โอเคนะครับ กับโอโบพมานครับปืนตัวนี้ครับบ่ทันได้กวนเชือกเลยครับ หมายข้างหลังนะครับบ่บอกว่านะเซียนเกียรติอยู่ใส่ครับ บ่ต้องมากันหลายคนนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ญาติกันยิงบ่แห้ง โอเคครับ เดี๋ยวเมื่อสั่งปลากันอยู่เฮือนครับ ว่าได้คนละจักโล ออกไม้มือแรกในรอบปีนะครับน้ำพึ่งมาฮอด อโบประมาณอีสานบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วนะครับให้เบิ่งปลาก่อนนะครับ นี่ ดูปลาก่อนนะครับ ตัวใหญ่นะครับใหญ่อยู่ นี่นะครับ ให้เบิ่งตัวปลาก่อน ไอ้ตัวนี้ของเจ้าของนะครับ ของเจ้าของยิงครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เจ้าของเป็นคนยิง นี่จุดที่เขากับเขาหน้าผากพอดีนะครับ มันก็ขลาวเขาให้นะครับ <laughs> ปืนน้อยๆนึงก็ได้เสร็จแล้วปืน นี่ครับปืนเห็ดเอาครับ ปืนเห็ดเอาน้อยๆนึงนะครับ มันก็ขลาวยิงเขาหน้าผาก นี่ นี่นะครับ นี่คิดว่าต้องสามโลขึ้นนะครับ ตัวนี้ของเซียนเขียดนะครับ เซียนเขียดนี่เอาก่อนแล้วนะครับ แต่ผมไปบ่ทันได้ฮอด เพิ่นยิงแล้วก็ไผ่ก่อนนึง นี่ของเซียนเขียดนี่จะใส่น้อยกว่ากันน้อยนึงคิดว่าสองโลอยู่สองโลสามโลอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาสั่งเบิ่งกันนะครับ ว่ามันจักโลกันแท้มันจังบอมันจังแน่นอนเลยว่ากะถึกหรือบ่ถึก ของเซียนเขียดนี่ผมคิดว่าสิประมาณสองโลสองโลสองสองโลสามประมาณนี้นะครับ ของผมนั่นสิน่าจะอยู่ประมาณสามโลสามโลกว่าจักหน่อยคันกว่าก็ได้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ของเซียนเขียดใช่ละเซียนเขียดอยู่ที่สองกิโลสองกิโลโอ้สองสองโลเป๊ะๆเลยตัวนี้ เออนี่สองโลไกลจักหน่อยของเซียนเขียด เดี๋ยวเบิ่งของผมครับนี่เดี๋ยวเบิ่งของผมเอ้าสามโลโอ้ยว่าสามโลกว่านะจังนั้นก็บอกกว่าให้เนาะ <laughs> สิงกะห่างได้สามโลนะครับของผมไปสามโลนี่ครับโอเคนะครับสามกิโลครับผมกับผลงานครับ กับผลงานปืนตัวใหม่นี่ครับชะโดผลงานปืนตัวใหม่ครับ อันนี้ผลงานปืนของผมอันนี้ชื่อว่ามาเห็ดสมน้ำกันนะครับของเส้นเขียดอันนี้ของผมเองโอเคครับสำหรับที่นี้ลากันไปก่อนนะครับกับอโบพมานอีสานบ้านเฮาเปิดตาปืนใหม่แล้วกับออกหมายวันแรกนะครับ นี่ถือว่าหมานอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ